นะไอ้แนวนอน ไม่ให้แนวนอนนะไม่ให้แนวตั้ง เอ้ยมันอันนี้ป่ะเปิดแฟลชได้ป่ะ เปิดได้ดิ ใช่ไหม เปิดแฟลชไม่ได้เหรอ เปิดแฟลชละ เปิดแฟลชมันกล้องเล็กจังวะ
รอยไก่ป่า ดูรอยไก่ป่า
เนอะ
เนี่ยรอยไก่ป่าไก่ป่า เนี่ยเทียบรอยไก่ป่าเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับผมนะ
เนี่ย รอยไก่ป่าดิ
วันนี้ผมก็มาอยู่อีกหนึ่งแห่งนะ กับป่าที่เขาเรียกว่า มีคนบอกว่าได้ยินเสียงเท้าเดินเยอะมากอีกหนึ่งแห่งเลยนะเพื่อนนะ ซึ่งเดินอันตรายนะเพื่อนนะ ป่ามันลุกไปแล้ว ก่อนนะผมนะ มันมีชักโครกเก่า มันมีชักโครกเก่าอีกหนึ่งแห่งนะผมนะ สวัสดีคนดูหนึ่งท่านนะครับผมนะ วันนี้ผมมาไลฟ์สด แต่ช่อง YouTube ผมเองนะผมนะ คือผมเคยเจอเป็น บริเวณเนี้ยมันรอยชักโครก มันเป็น หลายแห่งมากนะผมนะ ไหนวะ
มา
อยู่ตรงเนี้ย อีกหนึ่งแห่งนะ สวัสดีคนดูหนึ่งคนนะครับผมนะ วันนี้ผมเข้ามาไลฟ์สดใน ป่าอีกหนึ่งแห่งนะผมนะ นี่เลยมั้งนะ
ใช่ปะ
นี่นะครับ
คืออะไรเบอร์
อะไรวะ
ฮะ
นี่ไงว่าเป็นชักโครกเก่านะ จะเป็นบางคนว่าเป็นวัดร้างนะ แต่บางคนก็ว่าเป็น เหมือนเป็นป่าช้าอีกหนึ่งแห่งนะ บริเวณนี้นะผมนะ เดี๋ยววะ
หมา
ใช่เหรอ
หมาเนี่ย
ไม่หมาข้างหลัง
แล้วเมื่อกี้เสียงอะไร
ไม่รู้เลยเสียงอะไรเดินตรงเนี้ย
กบเหรอ
ใช่เหรอ
น่าจะใช่กบ และห้างห้างเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่
นะฮะมีเสียงเดินอะ แล้วเขามาเดินข้างหลังนะ เสียงเดินนะ เนี่ยวันนั้นมันจะโคกนะผมนะ คือบริเวณนี้มีอีกหลายแห่งนะเพื่อนนะ จะอยู่ทางโซนฝั่งนู้นนะผมนะ
เนี่ย
นี่
กระเบื้อง
เป็นกระเบื้องนะแล้วนี่เป็นชักโครกนะเพื่อนนี่ เป็นห้องน้ำเก่านะครับผมนะ อีกหนึ่งแห่งที่ วันนี้เตรียมมาถึงมาแล้ว ซึ่ง สวัสดีฮะคนดูหนึ่งท่านนะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมนะกด subscribe ผมด้วยนะผมนะ วันนี้ผมได้มาอย่าง ป่าที่ ผมเคยเข้ามานะผมนะเราได้ยินเสียงเท้าเดิน หลายครั้งมากนะผมนะ
มันมีทางลงไปด้วยตรงนั้นมันตัน
เนี่ยมัน มีชักโครกข้างหน้าหลายแห่งเลยเนี่ย
ไหน
ข้างหน้ามีรอยชักโครกเยอะ
แมลงเยอะมาก
เนี่ยแถวนี้มี
คืออะไร
ชักโครกมีรอยชักโครกอยู่หลายแห่งเลย นี่เอานี่ไม้หักนะผมนะ นี่นะผมน่าเลย
ต้นไผ่ต้นใหญ่มากเลย
คือหมาเห่านะ ก็อยู่ไม่ไกลป่าช้าอีกหนึ่งแห่งนะ ก็บอกว่าป่าช้าเก่านะผมนะ บริเวณนั้นมีชักโครกเก่า
แมลงเยอะมากเลย
แถวนี้มันรอยชักโครกเก่าอีกหนึ่งแห่งนะผมนะ ที่ผมมาเจอวันนั้นนะผม แต่ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะ
นี่น่ะ
ไม่ใช่เนี่ย อยู่บริเวณนี้ชักโครกเก่าอยู่นี้ นะซึ่งวันนี้ผมมากระลานนะผมนะ
มัน เนี่ยมันเป็น
ผมได้เข้ามาหา ไอ้ตรงนี้นะผมนะ นี่นะ
ใช่หรอ
นี่มันชักโครกเก่านะ
ใช่หรอ
ใช่เขาว่าเหมือนเป็นวัดล้างนะ วัดล้างอีกหนึ่งแห่ง แต่ นานแล้วนะมีมานานนะวัดเนี่ย
เหมือนไม่ใช่นะ
เขาได้ย้ายไปแล้ว นะฮะ ผมเคยเข้ามาป่าอย่างนี้ครั้งแล้วนะผมนะ เคยมีเสียงเท้าคนเดินนะผมนะ คือเต็มไปหมดเลยนะผมนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงเท้าใครนะ ผมเคยเข้ามานอนที่นี่แล้วนะฮะ
น่ามีโป๊ะ
เดี๋ยวนะอะไร
โป๊ะ
คือบริเวณนั้นมัน นะผมเองก็เคยเข้ามาที่แรกนะ ผมเคยเข้ามานอนที่ผมได้ยินเสียงเท้านะเดิน น่ะข้างหน้านะผมน่าจะมี เป็นชักโครกอยู่นะผมนะเยอะมาก นะ
โอเค
คือผม ไม่ได้ไปถ่ายคลิปอย่างไรนะผมก็มาไลฟ์สดให้เพื่อนดูนะผม เพื่อน FC ได้ดูนะผมนะผมเคยไลฟ์สดเลยนะผม เนี่ย เข้ามาป่าอย่างเงี้ยแล้วมาหอนรอบด้านนะ ชักโครกเก่าเลย ถึงเข้ามาเมื่อกี้ก็มีเสียงเท้าเดินแล้วนะผมนะ สวัสดีคนดูสามท่านด้วยนะครับผมนะ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะผมนะ คือที่แห่งนี้เพื่อนนะ ถ้าเข้ามาคนเดียวยอมรับว่าหลอนจริงนะผมนะ ตรงนี้เหมือนจะมีชักโครกอีกหนึ่งแห่งนะเพื่อนนะ หรือเปล่าใช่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 
เนี่ย
นี่ผมนะ
เนี่ยตรงเนี้ย
นี่
มันเป็น
นี่ครับ เป็นปูนที่เขาเทไว้นะผมนะ
มันมีแมงมุมด้วย
เป็นชักโครกเก่านะเพื่อนนะ เห็นไหม มันชักโครกเก่านะผมนะ คือที่เนี่ยคือ หลอนจริงนะเพื่อนนะคือผมเองเข้ามาครั้งสองครั้งอะผม เคยเข้ามานอนครั้งเดียวนะผมนะ คือ
นี่มี คนดูหนึ่งคน
เดี๋ยวคนดูสองคนด้วยครับผมนะ
สอง
นี่ผมกลับมานี่เจ้าโคก เป็นสองชั้นนะพวกนะ
ผมไม่ใช่นะ
นี่ มันเป็นนี่หนึ่งแห่งนะ
ก็ต้อง
มีไม่หนึ่ง
ไม่รู้
เขาบรรยากาศแบบนี้แถวนี้นะ
มันมีไลฟ์สด นั่นมันเป็นไลฟ์สด
คือน่ากลัวนะผมนะ นี่เพื่อนดูดินะ ก็คอมเมนต์ไม่ได้เป็นไรวะ
อืม
เดี๋ยวต้องปิดไลฟ์ก่อนปิดไลฟ์ก่อนนี่มา